สองสาวขึ้นมาแต่เกี่ยวข้าว อันมัดข้าว กินส้มมาดิพี่น้อง เอา
เรื่องกินส้มเด้อ
โดย สบายดีเด้อ เป็นจังได๋ แซ่บบ่ แซ่บ แซ่บ กินส้มนำเพิ่นก่อนพี่น้อง มา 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 กินส้มนำน้องหมวยกับน้องเตี้ย แม่นบ่
กินส้ม
กินส้ม รุ่นนี้นั่น ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง
กินส้มตอนนั่งวันนี้นะ
เนาะ กินส้มพี่น้องเอ้ย ส้มมะขามกับน้องเตี้ยกับน้องหมวยบ่ได้กินนำกันแต่เฮิงได้แบบส้มแบบนี้
บรรยากาศก็ดีดี
บรรยากาศก็เป็นใจแล้ว ลมห่วยๆ มื้อนี้คือฝนสิบ่ตกหรอก เมื่อวานนี่เล่นน้ำฝนเมื่อวาน
ตกน้ำบ่ทัน
ยังอะไรมันออกอีกบ่ ผสมบ่ ตัวนี้ก็ยังสมแห้งอ่ะ บ่ว่าขึ้นมาสิเอาอะ ผักกระแยง
เอาลืมปุ่มแล้วนะ กลายปุ่มเด้ มาเป็นโทรศัพท์
เตี้ยบ่ บ่มัก มันคิวแล้วเหรอ
คิวแล้ว ในเกี่ยวกับปลาคาร์มันหอมค่ะ
เอาไปใส่แกงไว้เลยค่ะ
ใช่ แกง
ลวกเลยสิ
เธอได้เป็นไง
นี่หน่อยมันเป็นเขา เจียวไปทางเพชร
จวด
กินตอนเที่ยงแล้วเนาะ
กิน
สมผักขนาด
หมูส้ม หมูส้มที่แซ่บ
ดีแซ่บ มีหุ่นกินมือบ่ บ่คะ
บ่คะ
มะขาม มะขามอยู่ใกล้สิ มันบ่อยู่ไกลคือหน้าข่อยเนาะ หน้าข่อยไปเอาหน้าเพิ่นอยู่พุ้น ขึ้นมาแต่มัดข้าวอะ เออ แบบว่ากินข้าวเรียบร้อยกะเอาส้มบัด กินส้มแล้วพักผ่อนจั่งลงมัดข้าวต่อ
ได้จ้ะ ตอนแรกมัน
ป้าพี่ไอ้ทางลุ่มพี่คันเฮาบ่คนน่ะ
น้ำตาล
น้ำตาล น้องเตี้ยบ่เผ็ดปานใดแล้วเกี่ยว
เหม็นได้
เออ
อืม
บ่วงให้น้องเตี้ยก่อน
ปาดสุด บริหารสดมันได้
ยามว่าอยากสด
ต้อง คนละคันได้ นักให้ไว้มันหน่อย
ลอกกาบอีกเจ้าเนาะโอ้ตั้งบ่สมดีดอก
เอามันยัง กินยังสูงผักแต่แม่ เราเห็ดเบิ้งค่ะ
บ่
มันเลยเนื้ออะไรดังครับเอง
แซ่บ กินส้มนี่คันกินบ่อิ่มเนี่ยบ่ให้ยาเพิ่นว่าเนาะ คันยาเจ็บท้องเพิ่นว่า แม่นบ่ข้อย บัดว่าข้อยบัดว่าคันกินหลายมันยันเจ็บท้องนะ
โบ
คันกินน้อยเจ็บท้องสิบ่
เด้อ
มันบ่มันเป็นอะไร
มันบ่พอ
<laughs> มันบ่พอคานบ่
อยู่บ้านอ่ะมื้อนึงที่หาเถื่อกอย
อืม กินเฮ็ดเวียกนิดนึงมา มันสิเกี่ยวข้าวกับกอยไปบ่
พอไป มันก้อยนอนได้ ยังไงก็ทุกวันนี้
จังได้กินนะเทื่อนะ
คือเดียว
อืม เพราะบ่เฮากินส้มหันแห้งได้เพิ่นว่า สดก่อน
ไปจ่ามาถามแม่มาเพลงมาถามค่ะ
พอแล้วขอ
แพงกันพันอย่างนั้น โอ้ตัวกูแพงแล้ว
กินอะไรดีเตี้ย
กินเก่งเลย
กินข้าวเหลืองคืนสิ
มาเลยมากินต่อ
ครับเงินแม่นจังเนาะข้อยเห็นที่เจ้ากิน คันกินหน่อยยันเจ็บท้องเห็นที่เจ้ากินหลายอยู่คือบ่เจ็บท้องเขา
กินนอนหรือเย็บไป
อืมบัดแม่เราบ่กินน้ำดอกว่าท้อยๆยันเจ็บท้องว่ะ
อืม
บัดซุมเพิ่นว่ากินหลายบ่เจ็บท้อง
แล้ว
ยันแม่นอยู่
อืม
บ่ได้เห็นเจ็บท้อง เอาไปมาผู้เฮากินหน่อยพี่เฮาเข้าป่าเรื่อย <laughs> เอาแล้ว เดี๋ยวเผ็ด เผ็ดบ่
แน่นอน
แต่บ่ทันใจซ้ำเจ้าอันแต่งบ่ ข่อยบ่สองหมากก็ได้
ก็เลยมา
อืม หมักบะทวน
แถมกินยังลอกกาพริก
สมทำใจว่าเรากะ
อ้าวโต
ยังหาเสียงนำ
มียังบัดนี้ โอ้ยใส่ฮอตส่งเขาเห็นน้ำบัด ยาใส่สุก
เป็นแบบวันนี้ก็มา
มีทางหัวเลย
ข้าวแห้งบ่
เป็นทาง
มีหัวตรงนี้
มีมือนี่แหละข่อยกินส้มได้
แซ่บ
แม่เขาบอกกินแค่ค่อยแต่ละมื้อ
อ้าวโต แต่หมอในได้ยังถอยเด้อ สู้บ่ได้แล้ววะ ส้ม
น้ำตาลอะไรวะ
เป็นนะ ของเรา
มันบ่เปื่อยเนาะ ทั้งเป็นนัวทั้งน้ำตาลนะเจ้า
หมดก็มันหมดเยอะ
ผงชูรส จักทำใดพี่น้อง เจียวเต็มถ้วย แซ่บขนาด
ต้มยำ
บอกเขาก็มันไม่ยาก ใช่ไหม
คันบ่พอแต่งอีกเด้อ
อะไรวะ
น้องเตี้ยแต่งมัน น้องมวย
ยังบ่ได้กินมันจะคือ
ดูไหม ยังไม่ได้กินหอยกระเทีย
อืม กะลิ
มื้อนั้นให้แต่งมันน่ะ
ควรเห็น จากเตี้ย
แต่ว่าเมื่อบ้านเพิ่นก็มีแต่น้องเตี้ยเนาะ แต่งเจียว
ขอเจ้า
แซ่บ
เจ้า
บ่ได้แม่นย่องกินได้แม่นดี
อืม ยังกินนั่นแหละ
คันว่าบ่แซ่บแล้วเขาบ่เฮ็ดให้กินได้ติ เออบ่แม่นแต่งแซ่บอยู่เนาะมวย เออ
แมนมาได้
เป็นมาน้ำ
เฮ้ยกินส้มบ่ให้กินน้ำได้อเพิ่นว่า
กูมันเพชรเว้ย
เอาเนาะเตี้ย คันกินน้ำแหละ บ่เฮายาเฮาจึงกินหั้นนะแบบว่าคันเฮาไปกินแล้วเฮามา กินน้ำแน่กินส้มแน่นั่นอย่าเจ็บท้อง
บ่เจ็บไหม
เออ ที่เจ้ากินแบบว่ามื้อนึงจักเทื่อกินส้มคักๆนี่
ระดับหาเลย
อ๋อตะ
ระดับอ่านเหรอ นี่เนาะ
เตี้ยมื้อนึงจักเทื่อจ้ะ
สาม
สามเทื่อ
มึงนี่
เป็นนัว
เป็นอะไร
เป็นนัว
เออ โอ้ใส่หลายแซ่บหลายเนาะ <laughs> ขอนลงก้นเด้
อุ้ยมองสดไหม
กินมื้อหนึ่งสองเทื่อสามเทื่อก็ แซ่บคือเก่า
เป็นนัว
อันแนวอัน เฮามักกินเด้ เอาเหมือนแจ่วเบิดบ่
หมดแล้ว
หมดแต่งใหม่
พอแล้ว
พอแล้ว
ไม่เลือกได้
ยังเรียกบ่ได้ <laughs> เป็นอะไร
มันไรหยอกเลย
ขึ้นมาจึงกินไหมบ่ กินทอดกลางคืนได้บัดยากเนาะ
โอ้
แล้วก็ขามใกล้ๆที่ยากไปจัก แน่ เฮาบอกว่าสิไปเอาหุ่งเฮิมลาวเด้ แล้วสิว่าเออตัวซื้อบ่ได้เนาะให้กูปิ้นหุ่งเฮิมไว้ซื้อบ่จัก
ก็ยับอ้าว ฮะ
แม่เว้าอยู่ มันค้างว่าอยู่ โอ้ยดินเบา
ลาย
บ่ถึงเอาบ่ได้ มันดมเนาะ คนดินบ่าวได้คุมื้อนี้น่ะ
โอ้ยยามจะกินแล้ว คอยทำบ่บักไปเชือกแล้วนะน้องเตี้ยโยกได้ กินแต่ปลายไม้
ดิ้นอยู่บ่จุเจ้ากะ
ดินแล้ว
เออไผเฮ็ดให้น่ะ
เอาได้เฮ็ดเองเถอะ
เฮ็ดเอง ว้า
ตัดทุกอย่างแล้วก็มัดไม้
เว้าดิเฮ็ดเป็นเชย
แล้ว
มีทุกอย่างเท่าไหร่ แม่ซื้อมาจะเบื่อ
เออ
น้องเบา
ยันว่าดิ้นแต่ผู้ชายนะ ครบเบิดแม่นบ่
เอาขึ้นเทิงแล้วก็ไปแนมเบิ่งอยู่ท้ายใหญ่ เห็นเลย
<laughs> เฮ็ดเองก็ขึ้นอยู่บ่
ขึ้นเลย
เออ
มัดไม่ใช่แบบ
เสือกผูกเบ็ดอ้ายซื้อมาเท่าใด บ่พอทีเดียว
<laughs> โอ้ บ่แม่นเป็นแต่อย่างใดเนาะเป็นเบิดทุกอย่าง
เป็นเบิด
เออ พี่น้องเอ้ยเนาะอันสำหรับคลิปนี้ก็กินส้มบักขามกันดิ้นพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าขึ้นมาแต่ มัดข้าวเมื่อยกินข้าวกินน้ำได้ได้ซะเมื่อยซะแค้นได้อยากขึ้นอยากกินส้มก็ได้แต่งแจ่วกินส้ม อิ่มเรียบร้อยน้องเตี้ยพุจนว่าลงไปดุ่มเลย
นางเอก
<laughs> โอเคสทางเฮาก็สิได้จบคลิปลงเพียงเท่านี้ก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ สาวเมื่อยสาวแค้นจบเจือก่อน จังลงลุยงานต่อเนาะ มัดข้าวคือเก่า น้องในเป็นคนคน เฮาเป็นคนมัด หรือว่าเจ้ากับน้องเตี้ยสิมัดบ่
มัดก็ได้
ข่อยกับนายนี่คน บัดพ่อมา เฮาน่ะบัดพ่อมาน่ะพ่อคนได้เฮาเป็นคนมัดเนาะ โอเค ตอนนี้เพิ่นยังไปตลาดอยู่ สักหน่อยเฮาก็สิได้ลงหามัดข้าวค้นข้าวพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าเกี่ยวนี้แล้วแล้วหาก็ได้มื้อเช้านี้ อีกมื้อได้บ่เจ้า
ผลน่ะ
แม่น
บ่แล้ว
บ่แล้ว
เพื่อเฮามัดอีเด้เผื่อเขาแหงเด้ ถ้าสิหักพวกกันเลย
คันสิยังก็สิยังแถวรองนี่เนาะ ทางในนี่คันว่านั่นสิแล้วอยู่มื้ออื่น
แล้ว
คันว่าอันคนน่ะนะเพราะว่า ทางบ่สุกก็ไปรัดเอาน้องชายแน่ มามัดนำกัน ทางแม่เพิ่นให้เพิ่นไปเกี่ยวข้าวซอยทั้ง น้าสาวพี่น้องเนาะทั้งน้าสาวเพิ่นจ้างให้แม่น้องมวยกับ พี่นางบ่พี่ไอ้เทือง
โดย
กับอันว่าแม่น้องต้อมเนาะ
โดย
ไปเกี่ยวทั้งนั้น <coughs> ทางนาใต้พู้นพี่น้องเอ้ยทางเฮาก็อยู่มัดข้าวทางนี้เนาะโอเคซะประมาณนี้แหละเนาะโดยเอาสบายดีเด้อ